สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะกับเคล็ดไม่ลับกับ Health Design ค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สตูดิโอนะคะของ Citizen Stroke Rehab บางแวกนะคะ บรรยากาศที่นี่เป็นไงคะ สดใสใช่ไหมสว่างเชียวทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของโรคที่เจอกันบ่อยๆอีกโรคหนึ่งนะคะ เจอทั้งคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ เจอทั้งพ่อค้าแม่ขายก็เจอ คุณแม่บ้านก็เจอนะคะ โรคอะไรเอ่ย ให้ถ่ายนะ ที่เจอกันบ่อยๆนะ แล้วแบบว่าบางทีเป็นอาการที่แบบกวนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือโรค tennis elbow ค่ะ โรค tennis elbow เนี่ยจริงๆก็มันมาจากแต่เดิมเนี่ยเจอบ่อยในกลุ่มนักเทนนิสค่ะ เวลาที่เขาตีแบ็คแฮนด์นะคะอ่าท่าอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำให้เจ้าเอ็นกับกล้ามเนื้อบริเวณตรงเนี้ยที่มันใช้ในการออกแรงท่านี้มันอักเสบ คือเหมือนใช้ซ้ำๆนะคะ จนมันเกิดการฉีกขาดนะคะ แล้วก็อักเสบมากขึ้น คราวนี้พอเราจะไปใช้งาน มันก็จะเจ็บบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะกระดกข้อมือขึ้นได้เลยนะคะ เพราะว่าเจ็บมากนะคะ บางคนก็มีอาการปวดบวมบริเวณที่ตรงด้านนอกข้อศอกตรงนี้ชัดเจนเลยนะคะ คราวนี้มาดูวิธีง่ายๆที่จะดูแลตัวเองกันนะคะ ก่อนอื่นถ้าเรารู้ว่าโรคนี้นะคะ สาเหตุมันเกิดจากการใช้งานของกล้ามเนื้อมัดเนี้ยซ้ำๆใช่ไหมคะ เราก็ต้องตัดวงจรมันก่อนค่ะ ถ้าถ้าทำงานของเราเนี่ยมันอยู่ในท่าที่มันต้องกระดกข้อมืออย่างนี้บ่อยๆนะคะ ก็ปรับท่าทางไม่ให้มันใช้งานในท่าที่ต้องกระดกข้อมือบ่อยๆนะคะ หรือว่าอย่างคุณแม่บ้านหรือทำกับคุณพ่อครัวแม่ครัวเนาะที่ทำกับข้าวผัดข้าวแบบนี้บ่อยๆนะคะ ก็ต้องพยายามควบคุมข้อมือไม่ให้มันกระดกขึ้นเวลาที่เราทำงานนะคะ การอักเสบของกล้ามเนื้อมันเนี้ยก็น้อยลง แต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในระยะที่มันอักเสบเยอะมากๆนะคะ แนะนำว่าให้พักใช้งานโดยการอาจจะใส่ support ล็อกนะตั้งแต่บริเวณนี้หรือบริเวณนี้เพื่อลดการเคลื่อนไหวของเจ้ากล้ามเนื้อมัดนี้ก็ได้ค่ะ วิธีการนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะดูแลตัวเองแก้ปัญหาตัวเองตรงนี้นะง่ายๆเลยนะคะ เริ่มจากยืดกล้ามเนื้อมัดนี้นะคะ บ่อยๆเวลาที่เราทำงาน วิธีการยืดก็ไม่ยากค่ะ สามารถที่จะทำได้โดยทำอย่างนี้นะคะ เอาแขนตรงนะข้อศอกตรงไว้นะคะ จากนั้นคว่ำมือนะคะ แล้วก็กระดกข้อมือลง ทิศแบบเอานิ้วทิ่มลงบนพื้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ค้างไว้ อ่ะนับหนึ่งถึงสิบช้าๆนะคะ หรือว่าจะค้างไว้สิบห้าวินาทีก็ได้เท่าไหวนะคะ ทำซ้ำสักประมาณห้าครั้งนะคะ แต่ว่าหมั่นทำบ่อยๆนะคะ แล้วก็ อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าหลังจากที่เราใช้งานหรือว่าเผอิญไปไปต้องไปใช้งานหนักๆแล้วมันเจ็บมากขึ้นอย่าลืมประคบเย็นบริเวณนี้บ่อยๆนะคะก็ช่วยลดการอักเสบได้นะคะอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือลดอาการตึงตัวของเจ้ากล้ามเนื้อมัดนี้ได้ด้วยการกดนวดตัวเองเบาๆนะคะก็คือคว่ำมือคว่ำแขนแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้นิ้วโป้งของอีกมือหนึ่งเนี่ยกดตามแนวกล้ามเนื้อตรงนี้เลยนะคะหรือว่าจะรูดลงไปยาวๆแบบนี้ก็ได้ทำซ้ำสัก ห้าถึงสิบ รอบนะคะทำไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่ามันคลายขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้า เราคลายกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปใช้งานอีกใช่ไหมคะวิธีการแก้ไขอีกอย่างหนึ่งคือทำให้กล้ามเนื้อมัดนี้เขาแข็งแรงขึ้นนะคะโดยการออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดนี้ค่ะ เอาละวิธีการออกกำลังกายง่ายมากนะคะท่าเดียวกับเมื่อกี้เลยค่ะก็คือเหยียดตรงนะคะจากนั้นกระดกข้อมือ ขึ้นแบบนี้ อ่าเป็นท่าสวนกันสิเนาะเมื่อกี้เราเอาลงแบบนี้ใช่ไหมวิธีการออกกำลังกายคือกระดกข้อมือขึ้นอย่างนี้นะคะ อ่า ทำช้าๆนะคะ สักสิบ ครั้งต่อเซตนะคะทำสักสองเซตก็ได้ค่ะ ถ้ามีเวลาก็ทำเช้าเย็นเลยนะคะอย่าให้มันเจ็บจนเกินไปแล้วกันนะลองสังเกตอาการตัวเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เจ็บมากและอยากให้มันแข็งแรงมากขึ้นอีกก็มี มีเอาอันนี้มาเสริมได้เลยเอาแขนเนี่ยวางไว้บนโต๊ะนะคะข้อมือเนี่ยเลยไปนอกโต๊ะเนาะแล้วก็ทำท่าเดิมโดยถือดัมเบลหรือขวดน้ำเล็กๆก็ได้นะคะแล้วก็ออกกำลังโดยการกระดกข้อมือขึ้นแบบนี้อันนี้ก็จะยากมากขึ้นกว่าเมื่อกี้ขึ้นมาอีกนิดหน่อย นะคะเอาล่ะมันทำบ่อยๆนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ดีขึ้นเนี่ยก็จะมีวิธีการรักษาด้วยวิธีการทางกายภาพบำบัดนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้คลื่นนะคะใช้การประคบร้อนเย็นนะคะใช้การดัดดึงและเอ็กซ์ไซส์ในท่าที่เฉพาะเนี่ยมากขึ้นแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยสามารถเข้ามาสอบถามนะคะได้ที่คลินิกของ Health Design ทุกสาขาเลยค่ะ สำหรับครั้งหน้านะคะจะมีเคล็ดไม่ลับดีๆอะไรมาฝากกันอีกกดติดตามไว้เลยนะคะพบกันใหม่รอบหน้าค่ะสวัสดีค่ะ